เซอร์ไพรส์ <laughs> ดอกไม้จากลุงนะคะ วันเกิด โน โอ้ ให้การ์ด การ์ดคือปิดดีแท้ เป็นอะไร ตุ้มหูอีกแล้ว <laughs> ได้ตุ้มหู อุ้ยอุ้ย เป็นของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆปี 2025 นะคะ ดอกทองจ้า <laughs> แล้วก็มีมุกนะคะ มาเปิดซองกัน ปิดซะแน่นเลย <laughs> อุ้ย Tillykke. Stort tillykke med fødselsdag. Håber du får en dejlig dag. Elsker dig. สุขสันต์วันเกิดนะคะ ฉันหวังว่าจะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ฉันรักคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากลุงนะคะ <laughs> ขณะนี้เวลาตี 3:30นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณลุง มีดอกไม้สวยๆ ตื่นมาวางตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ <laughs> ดอกกล้วยไม้นะคะ